Gotta catch 'em all.
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่ผมเนวก้านะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเซตสปาร์ตันนะครับซึ่งสปาร์ตันนะครับเขาก็จะใช้หอกนะแต่ว่าเราจะใช้เป็นไอเลนเดอร์แทนนะครับเพราะว่าทีมฟอร์เทสมันไม่มีหอกไงโอเคก็ของตามนี้เลยครับผมโอเคนะตอนนี้คนเข้ามาเต็มเลยนะครับบอกเลยว่าดีมากเฮ้ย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 เอาดิเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ มาดิมาดิมาดิมามาดิมาดิฟึบฟึบเจอกับสปาร์ตันไอ้น้อง <laughs> เฮ้ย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  เฮ้ยวิ่งหนีหนี หนีไปก็โดนฟันดิ โอเคครับผมเตรียมพร้อม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอเพื่อนไปก่อนนะครับโอเคเพื่อนไปแล้ว จึ๊บเตรียมตัวป้าบป้าบ ป้าบป้าบเอ้ยโอ้โห โดนสปายตุ๋ยอ่ะโอเคเราจำมาจำมาโอ้โหจำไม่ขึ้นด้วยไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่เป็นไร นี่นะนี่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 สบาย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 สวยเพื่อนแคปแคปแคป แจมหัวล้อครับผม อือหือ easy ตอนนี้คนเยอะมากครับผมบอกเลยมันแน่นอนมันแน่นอนนัวเนียนัวเนียจึ๊บจึ๊บโอเคโดนสปายเฉยเลยเฮ้ยจื้ยจื้ย เฮ้ยจึ๊ก จึ๊กไปไหน ไปไหนไอ้หนู ไอ้หนูเฮ้ยไอ้หนู ไอ้หนูเฮ้ยตีไม่โดนตีไม่โดน จึ๊บ จึ๊บจึ๊บโอเคโอเคตรงนี้ต่อตรงนี้ต่อจึ๊บ จึ๊บ <laughs> ทำไมต้องมีจึ๊บด้วยวะโอเคฟันครับผมจ้าบมาบ โอเคโอเคไอ้นี่ไอ้นี่เนี่ยไอ้นี่น่าจะเซียนนะครับ step มันได้ step มันได้ โอเคโอเคเฮ้ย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  สบายเยอะมากจึ๊บโอเคตรงนี้ตรงนี้ <laughs> โอ้มันนะฮะมันมากมันมากนะครับ มีหมอกับสบายสบายดิสบายเฮ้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 ยเจ็บ เฮ้ยผมจะตายนะฮะเดี๋ยวเราต้องหาเลือดกันหาเลือด เฮ้ย เฮ้ย จะตายจริงนะเนี่ย หมอ อย่านะหมอ โอเคโอเครอรอมันมานะครับอุ้ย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 ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยรอดรอดไหม เฮ้ยเฮ้ยจึ๊บเฮ้ย เหี้ยแล้ว เดี๋ยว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 จุกจุกจุก โอเคจุกก่อนนะครับโอเคแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อนตอนนี้เราไม่มีเลือดอะเลือดเหลือหกเอง โอเคโอเคเข้ามาเข้ามาเข้ามาเอาเกาเกาเอ้ยไม่ใช่เกาสบาย สบายโอเคได้เลือดมาแล้วโอ้โหสวยนะเก็บเลือดเก็บเลือด อันนี้สบายไหมเนี่ยเอ้ยสบายโอ้โห ตอนแรกก็นึกว่าคนนะครับจึ๊บจึ๊บโอเค จึ๊บมาดิมาดิมาดิให้ให้สามให้สาม เฮ้ยเฮ้ยโอ้ What? What the fuck? ก็ลองไปเล่นกันได้นะครับสำหรับเซตสปาร์ตันนะ โอเค
Okay.
จึ๊บ จึ๊บ เก็บเลือดเก็บเลือดเฮ้ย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 ตรงนี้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  จึ๊บโอเค จึ๊บจึ๊บ <laughs> ทำไมต้องพูดว่าจึ๊บเลยวะเนี่ย โอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย demo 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 บอกแล้วไม่มีใครสู้เซตสปาร์ตันพี่ได้หรอก หมอหมอ หมอหมอเฮ้ยหมอมันหมอมันควงหมอมันควงเก็บเลือด เฮ้ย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 มองไม่เห็น <laughs> มองไม่เห็น ตรงนี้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 อีกตรงนี้อีก demo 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 โอ้โห ไอ้มันจริงนะเนี่ยนะครับวึบ โอ้โหข้ามรัวๆอุ้ย ฮึบ ฮึบโอเค เฮ้ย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 สบายสบายสบายจึ๊บโอ้ย โอ้โห overtime overtime โอเคสวย จึ๊บ จึ๊บ เฮ้ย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 แอบมันแอบมันขึ้นใหม่มันขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่ <laughs> โอเคก็ลองไปเล่นกันได้ครับผมสำหรับเซตสปาร์ตันนะครับไอเทมก็ต้นคลิปเลยครับผมก็ตามนั้นเลยนะแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับโอเคบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ